สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ บัสคว่ำเจ็บ สิบเก้า รถบัสคว่ำระทึก หนุ่มสาวโรงงาน เจ็บ สิบเก้า ขับไปส่งบ้าน ตกหลุม เอาไม่อยู่ ระทึก รถบัสรับส่งพนักงานโรงงาน ตกหลุมบนถนน คนขับ เอาไม่อยู่ เสียหลักพุ่งตกข้างทาง พนักงานชายหญิง สิบเก้า ราย บาดเจ็บ กลับไม่ถึงบ้าน เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก ร้อยตำรวจเอก ปัญญา อำมาตย์เสนา รองสารวัตรสอบสวน สภ.พระนครศรีอยุธยา รับแจ้งอุบัติเหตุรถบัสรับส่งพนักงาน เสียหลักพลิกคว่ำ ตกลงข้างทาง มีผู้บาดเจ็บหลายราย ริมถนนสายเอเชีย หลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ด ตำบลหันตา อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จึงรุดไปตรวจสอบ พร้อมสมาคมอยุธยารวมใจ ที่เกิดเหตุพบรถบัสโดยสาร ทะเบียน สามศูนย์ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ พระนครศรีอยุธยา เป็นรถรับส่งพนักงานโรงงานในพื้นที่อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สภาพพลิกตะแคง ตกอยู่ริมถนน พนักงานโรงงาน สิบเก้า คน บาดเจ็บ ปีนป่ายออกมาจากรถ เจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือ นำส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา และโรงพยาบาลใกล้เคียง อย่างเร่งด่วน โดยแยกเป็นชาย สองคน หญิง สิบเจ็ด คน ในจำนวนนี้มีอาการสาหัสหนึ่งราย นายโกมลอายุ ห้าสิบแปด ปี คนขับรถบัสให้การว่า รับพนักงานมาจากโรงงาน จะไปส่งในเขตอำเภอภาชี และอำเภอหนองตาโล่ จังหวัดสระบุรี โดยวิ่งมาตามถนนสายเอเชีย ช่องทางคู่ขนานเลนขวา ก่อนถึงที่เกิดเหตุ เป็นจุดทางเบี่ยง เข้าช่องทางหลัก ถนนชำรุด เป็นหลุม และเป็นคลื่น ทำให้รถเสียหลัก บังคับไม่ได้ เสียหลัก พุ่งตกลงข้างทาง เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ประสานรถยก มาลากรถบัสออกจากจุดเกิดเหตุ พร้อมนำตัวคนขับไปสอบสวน และจะได้สอบสวนพนักงานโรงงานที่ได้รับบาดเจ็บ เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ